คนมักทำกินทำขายทุกคนครับมื้อนี้ร้านอีสานกันเองเก้าสาขาท่าบ่อสิมานำเสนอ เมนูแกงอ่อมไก่บ้านแบบรสชาติจัดจ้านเข้มข้นหอมๆสิทำกินที่บ้านหรือทำขายก็ดีนะครับผม ฮะ ส่วนประกอบของแกงอ่อมไก่บ้านก็สิมีไก่บ้าน มีพริกแดงขี้หนูสวนตะไคร้หั่นฝอย ใบมะกรูด หอมแดงชูรส น้ำปลาร้านะครับผมแล้วก็มะเขือ ชีลาว หอมแบง ใบแมวนะครับผมยอดแมวนะครับผมยอดแมวบางครั้งขาดตลาดนะครับหาบ่ได้เข้ากับใส่แค่ผักชีลาวครับ หอมแบงนี่ก็ได้ครับผมอันนี้ส่วนมากเลยที่ขาดตลาดครับผม ส่วนที่มีประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกเข้ากับที่ตำตะไคร้กับพริกแดงจินดาในลงซะก่อนนะครับผมพริกแดงนี่ก็ใส่ประมาณ2 เม็ดหรือ3 เม็ดนะครับ แล้วแต่คนมักเผ็ดมักหน่อยนั่นนะครับผมตำให้ละเอียดนะครับผม ตำให้ละเอียดนะครับ ย้ำว่าต้องตำให้ละเอียด ถ้าตำบ่ละเอียดเวลาเฮาเฮ็ดแกงอ่อมออกมาเนี่ยแกงอ่อมสิบ่มีความเข้มข้นนะครับผมน้ำแกงอ่อมสิออกมาแบบใสๆนะครับผม อันนี้คือพริกแดงจินดานะครับผมกับตะไคร้นะครับผมนี่คือเฮาตำให้ละเอียดแล้วครับประมาณนี้นะครับผมมาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยครับผมเอาไก่ลง ใส่พริกแดง กับตะไคร้เดี๋ยวเฮาตำไว้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ใบมะกรูดครับผม หอมแดงครับผม ขี้หนูสวนครับผม ชูรสนิดหน่อยนะครับผม น้ำปลาร้าประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะครับผมต่อ1 หม้อนะครับ เสร็จแล้วเขาก็มาล้วนนะครับผม มาล้วนมาขัวนะครับผม ขัวให้แห้งนะครับผมแกงอ่อมจะต้องขัวให้แห้งนะครับผมคันเฮาขัวบ่แห้งแกงอ่อมสิออกมารสชาติสิบ่เข้มข้นนะครับผม บ่เข้มข้นแล้วก็ การที่เฮาขัวเพื่อหยังครับ ขัวเพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆที่เฮาปรุงลงไปนี่ครับซึมซับเข้าไปอยู่ในเนื้อไก่นะครับผม ครับ เวลาขัวนี่ครับเฮาสิปล่อยมือบ่ได้นะครับผมปล่อยมือบ่ได้ครับผมถ้าปล่อยมือลงไปนี่ ขอบหม้อนี่มันสิไหม้เป็นสีดำนะครับผมปล่อยมือบ่ได้อันนี้คือว่าแห้งแล้วนะครับผมแห้งแล้วได้ที่แล้วเขาก็เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปครับผม ประมาณนี้ครับผม คราบที่ติดอยู่ตามหม้อแดงๆอยู่นี่คือคราบจากพริกนะครับผมจากพริกกับตะไคร้นะครับผมเขาต้องเอาออกให้เบิดนะครับเอาน้ำ ราดออกลงใส่ในแกงอ่อมให้มันเข้มข้นนะครับผม อันนี้คือใกล้สุกแล้วนะครับผมใกล้สุกแล้วเขาก็ตามลงด้วยมะเขือนะครับผม มะเขือประมาณ3 ลูกนะครับ เอาใส่บะเขือลงไปก็ประมาณ3 นาทีนะครับผม3 นาทีอย่าให้บะเขือเละจนเกินไปนะครับผม ตามด้วยยอดแมวครับ ครับผมยอดแมวครับผม ยอดแมว ยอดแมวเสร็จแล้วก็ ต้นหอมนะครับผม ชีลาวครับผม อันนี้เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผมพร้อมรับประทานได้เลยครับผม แกงอ่อมสูตรนี้หอมไปถึง20 เม็ดนะครับผม น้ำจะเข้มข้นแบบนี้ครับผม